สวัสดีครับ มาดู พระเครื่องรอบ เย็นนะครับ อันนี้เป็นชุดละพัน ชุดละพัน อันนี้ชุดแรก นั่งเมฆหลวงปู่มหาศิลานะครับ เนื้อผง แล้วก็หลวงพ่อรวยอีก3องค์นะครับ องค์นี้เป็น เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ เป็นมหาเศรษฐีนะ รวยมหาเศรษฐี แล้วก็เป็นอายุวัฒนมงคลกระไหลทองนะฮะ แล้วก็เป็นทองแดงผิวลุ้งนะครับ 4องค์นี้นะฮะ 1,000 บาทนะ 4องค์ 1,000 บาท ปึ๊บ ชุดแรก 1,000 บาท ชุดที่2นะครับ เป็นสมเด็จ118 ปีนะ รูปเหมือน หลวงพ่อโต ปิดตาหลังยันน้ำเต้า หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะ โบวินนะครับ แล้วก็หลวงปู่ทวด2องค์ หลวงปู่ทวด2องค์ เนื้อว่าน 1,000 บาท นี่อันนี้ฝั่งตะกรุด ชุดนี้ 1,000 บาท ชุดต่อไป M16 1 องค์ สมเด็จราชนัดดานะครับ เอ้ย สมเด็จพระพุทธบาทสระบุรีนะ หลวงพ่อกวยเสก ปี15นะ ปืนแตก เอ้ย M16 อาจารย์นอง พระพิชิตมาร หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับ แล้วก็ กีบบัวหน้าหนุ่มนะครับ รศ200 1,000 บาทนะ ชุดนี้ 4 องค์ ถ้าพี่เห็นว่าเหมาะสม ตามราคาก็ปิดได้นะครับ ไม่ได้บังคับ ต่อไปเป็นพระอูทอง หลวงพ่อกวยปลุกเสก พระรูปหล่อหลวงพ่อสำริด ปิดตาวัดพับปี15 หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก งาแกะ แม่นางกวัก แล้วก็ หลวงปู่ทวดจำไม่ได้แล้ว จำปีไม่ได้ แต่ก็เป็นปีลึกนะครับ นึกไม่ออก เอาไปเลยกัน 1,000 บาท ชุดที่เท่าไหร่เนี่ย ชุดที่5แล้ว 1 2 3 4 ชุดที่4 หลวงปู่ทวดปี06 ออกที่กรุงเทพนะครับ จำชื่อได้ แล้วก็แหวน หลวงพ่อมุม 1,000 บาท ชุดนี้ ทรงผนวด ปี08 ในหลวงทรงผนวด แล้วก็เหรียญเงินหลวงปู่สุข พร้อม กรอบตลับเงินปี38 คู่นี้ 1,000 บาท ถ้าให้ดีต้องแคปหน้าจอมาให้ดูด้วยนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวจะไล่ชุดยาก เดี๋ยวผมจะไล่ชุดอีกทีนึงกัน หลวงพ่อผาง ปี12 กับหลวงพ่อผาง ปี21 1,000 บาท หลวงปู่แหวนนักกล้าม ไพลีพินาศหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับปี21วัดลาด แล้วก็หลวงปู่ขาว หลวงปู่ขาวเมตตาเหรียญเมตตาหลวงปู่ขาวเนื้อทองแดง แล้วก็ปิดตาวัดพับปี15หลวงปู่โต๊ะปลุกเสก4องค์นะ 1,000 บาท แหนบหลวงพ่อเต๋ 1,000 บาท นี่เท่าทุนเลยเนี่ยนี่ก็ซื้อมา 1,000 นะ 1,000 บาทเอาเท่าทุน 1,000 บาท สมเด็จหลวงพ่อพานหลังรุ่นหนึ่งวัดโป่งกระสัง รูปหล่อหลวงปู่หลิว แล้วก็วัดพับพิมพ์สมาธิใหญ่ นะ3องค์นี้ 1,000 บาท ชุดสุดท้ายนะครับเป็น25ศตวรรษนะครับ พระศกจุด สวยเดิม เหรียญหลวงพ่อ เอีย อ๋อหลวงพ่อเอียเนี่ย หลวงพ่อเอีย หยิบผิดไปอีก หลวงพ่อเอียอ่ะหลวงพ่อเอียก็หลวงพ่อเอียหลวงปู่ พ่อเกษม ปี36นะ พ่อเกษม5รอบหลวงพ่อเกษมชุดนี้ 1,000 บาทโหหลวงพ่อเอียก็หลุดแล้ว นึกว่าเป็นหลวงปู่แหวนหรือหลวงพ่ออะไร อ่ะไม่เป็นไร จะไล่ให้ดูนะครับไล่ให้ดู ชุดที่1ชุดที่2ชุดที่3อยู่นี่นะชุดที่4ชุดที่5ชุดที่6ชุดที่7ชุดที่8ชุดที่9ชุดที่10และชุดที่11นะครับไล่ตามนี้เลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะ ไล่ งูกินหางนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ